หนูแค่ต้องการได้คุยกับเขา แค่เขามาหาหนูแค่ครั้งสองครั้ง แค่นั้นก็พอ ถ้าวันนี้คุณตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแล้วนะคะ ให้คุณเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดปัญหาของคนที่แอบรักสามีชาวบ้านเขานะคะ ว่าคุ้มไหมการที่เราไปเสียเวลากับตรงนั้นนะคะ บางคนบอกว่าหนูทำใจไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหนูรักเขาแล้วนะคะ แค่หนูได้คุยกับเขา หนูก็สุขใจ หนูไม่ต้องการอะไรเยอะ หนูแค่ต้องการได้คุยกับเขา แค่เขามาหาหนูแค่ครั้งสองครั้ง แค่นั้นก็พอ คุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมคะ คุณอย่าลืมสิ ธรรมชาติของมนุษย์นะคะ เวลาที่เราทุ่มเทกับอะไรนะ เราก็ต้องการให้เขาทำกับเราเหมือนกัน คุณรักเขามากเท่าไหร่ คุณก็ต้องการให้เขานะรักคุณมากเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นกฎของธรรมชาติทั่วไปนะคะ ขอให้จำไว้นะคะ อย่าไปคิดว่าตัวเองเป็นคนพิเศษที่ว่าสามารถทำได้นะ หนูแค่ได้รักเขาก็พอนะคะ ถ้าพี่บอกว่าให้หนูตัดใจเนี่ย พี่ให้หนูไปตายเหอะนะ สาวๆอย่าโง่เลยนะคะ อันนี้แอดมินขอใช้คำว่าโง่นะคะสำหรับคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ถ้าวันนี้คุณไม่รู้เนี่ยแอดมินไม่ได้ว่าคุณนะคะ แต่ถ้าคุณรู้แล้ว คุณยังเลือกที่จะรักเขาต่อ เพียงแค่ว่าตัวเองตัดใจไม่ได้แบบนั้นนะคะ อันนี้ถือว่าโง่แล้วล่ะนะแอดมินมองว่าคุณกำลังทำลายชีวิตของตัวเองมากกว่านะคะ คุณอย่าลืมว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย เมื่อเรารักใครแล้วนะคะ เราก็ต้องการให้เขารักเรากลับเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าวันนี้นะคะ ผู้ชายที่เรารักเนี่ย เขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ สิ่งที่คุณต้องการคือเขาไม่สามารถทำให้คุณได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อย่าไปเสียเวลากับตรงนั้นนะคะ ก็เหมือนที่แอดมินบอกกับทุกคนบ่อยๆนะคะ เวลาที่คุณจะคุยกับใครเนี่ย ให้คัดกรองกันก่อนนะคะ คุณบอกว่าคุณทำใจไม่ได้ คุณขาดเขาแล้วคุณจะตายนะ แอดมินขอถามคุณนิดนึงเหอะนะ สมัยเรียนน่ะ คุณเคยมีแอบรักผู้ชายคนไหนไหม ขอถามอีกคำถามหนึ่ง ตอนนี้คุณยังจำได้หรือเปล่าว่าผู้ชายคนนั้นชื่ออะไร ทำไมสมัยนั้นน่ะ เวลาที่เขาไม่มองคุณ ไม่รักคุณแล้วเนี่ย คุณรู้สึกจะเป็นจะตายนะคะ อยู่ไม่ได้ แล้วตอนนี้ทำไมคุณอยู่ได้แบบสบาย แล้วรักคนอื่นไปแล้วนะคะ จริงๆแล้วนะคะ มนุษย์เราเนี่ยไม่มีอะไรหรอกที่เราตัดใจไม่ได้นะคะ เราแค่ต้องการเวลาเท่านั้นเอง ถ้าวันนี้คุณตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแล้วนะคะ ให้คุณเนี่ยดึงตัวเองออกมานะ อย่างเช่นถ้าเราต้องอยู่ในที่ทำงานที่เดียวกันนะคะ ลาออกเลยนะ ไม่ต้องทำงานที่นั่นอีกนะคะ ไปหางานทำที่อื่น จังหวัดอื่นนะคะ ให้อยู่ไกลจากผู้ชายคนนั้นซะนะคะ หนึ่งคือดึงตัวเองให้อยู่ห่างไกลจากเขา สองก็คืออย่าติดต่อเขาอีกนะ ไม่ต้องไปสนใจหรอกเรื่องเขาจะเป็นยังไง เขาจะติดต่อมาไหม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ สามก็คือให้เวลากับตัวเองนิดนึงนะคะ อาจจะใช้เวลา 1 ปี 2 ปี 3 ปี ก็แล้วแต่สภาพจิตใจของแต่ละคนนะคะ ว่าเราสามารถที่จะปรับตัวเองได้ไหมนะคะ แอดมินคิดว่าหลังจากนั้นไม่กี่ปีนะคะ คุณลืมหมดนะคะ คุณอาจจะลืมไปด้วยซ้ำไปว่าผู้ชายคนนั้นชื่ออะไรนะคะ โอเคค่ะ ยังไงเนี่ยแอดมินก็ขอให้ทุกคนเจอแต่คนดีๆนะคะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ